อ่ะอย่าโสเกินใครไม่ใช่อ่ะเอาใหม่ให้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 อีกรอบหนึ่งว่าไงนะ
อย่าโส ได้ เมียตัวหนึ่ง
เป็ดตัวหนึ่ง
เอาไม่ใช่เหรอ
เมียตัวหนึ่งโอ้ยเป็ดตัวหนึ่งอย่าโสเกินใคร
อย่าโสเกินใคร
โอ้ยตายแล้วหาเรื่องฆ่าตัวตายแล้วหาเรื่องฆ่าตัวตายแล้วพี่ยิน
เออจะไม่เกินจะเหมียวหยอกกันแรง
แล้วไล่เตะกันแล้วมือ
หยอกกันแรง
วันนั้นหนูเห็นแล้วพี่บิ๊กส่งรูปไปให้อ่ะเอ่อว่ายื่นยื่นตังค์ให้เมีย
ฮะ อืม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเลยครับอ๋อสาวเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แรงสวยสวยใช่ไหม
เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีนะคะ
น้องพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็ป๋า
อะไรแต่วันเลยเหรอ
โอ้ปลาอะไร
มาดีต้องถ่ายทำรายการไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ขอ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 
ไอ้โค้กครับพี่โค้ก
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
ครับ
ถ่ายอยู่แล้ว
อ้าวพี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
สวัสดีครับ
คุณบิ๊กเอาเอาน้ำมาหน่อยพี่
ไปยังไงมายังไงนี่
ครับ
สวัสดีเนาะ
วงนี่นะวงเดืออะไรป๋า
ฮะ
เดี๋ยว
The Who Key
ไม่ใช่วงเก่าไม่ใช่วงเก่า
เดี๋ยวขี่
วงที่ที่รวมกันเฉพาะเกียรตินะ
The Who Key Who แปลว่าใคร Key คือกุญแจกุญแจใคร
ครับ กุญแจ กุญแจใครเดอะฮูพี
มุกมันมุกมันวงเก่ามันพอกับ Who ขี้แปลว่า
ว้า
Who ขี้
วง
บอแมนล่ะบอแมนล่ะ
อันนี้ก็เก็บบ่เนาะไอ้ได้กินครับบิ๊กกินบ่เนี่ย
แมนค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไม่จะเฝ้าทิม ทิมไม่ได้ดอกเสียดายของ
มากินแล้วน้องนะ เดี๋ยวว่า
โอ้กินคนละเครื่องเลย
เอาน้ำมาเข้าน้ำมา
คนหนึ่ง
เดี๋ยว
นะ
ทานข้าวหรือยังคะ
เพราะมีมัน
ไปไหนกันจะไปไหนกัน
ไม่ไม่ได้ไปพี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็นให้รายการหลบ
นะ
ให้อะไรกันเนี่ย ให้ของอะไรกันอ่ะไอ้อ่ะกัญชาเอออ่ะ
กัญชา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  เอาไว้
บ้า
อ่ะอ่ะ
เอาไว้
ไม่พี่สู
แหมไม่มี รุ่นนี้ไม่มีหรอก
โคโคไหมเอาโคไหมโคได้ไหมครับ
ๆโอ้ยโคกไม่ได้น้ำเปล่า
โคไม่ได้ต้องน้ำเปล่า
เอาพี่พี่อุ่นนะรุ่นรุ่นพี่อุ่นละ
น้ำเปล่า
น้องสาว
กินจะไปกิน
นี่เดี๋ยวไปถ่ายกันที่ไหนเนี่ย
เนี่ยฮะ
นี่เขาก็ถ่ายเก็บไปด้วย
หนูมาอัดเสียงค่ะ
อ๋อมาอัดเสียงไม่ได้
อัดเสียง
หนูมา
อัดเสียง
อัดเสียงก็ถ่ายไปตาม
อัดเสียง
step อะนะครับ
พรุ่งนี้เราถ่ายไหนนะพรุ่งนี้
เอามันเต็ม
พรุ่งที่นี่แหละ
กับแจ็คอะ
ไม่มีไม่มีตอน
ค่ะ
กี่โมงเลย
เย็นๆเราเลย
พรุ่งนี้ห้ามสายเด็ดขาดเพราะพี่แจ๊คก็มีต่อกับหนู
กี่โมงล่ะ
ใช่ไหม พรุ่งนี้แจ็ค
ต้องดูในนั้นนะเขานัดแล้วในสคริปต์อาจารย์ดู
ถ่ายคอนเทนต์กับแจ็ค
ตีห้าไม่ใช่เหรอใครจะตื่นว่า
สคริปต์ยัง
แจ็คกับแจ็คคนยืด
ตีห้า
อ๋อนึกว่า
อาจารย์ไง
นึกว่าแจ็คสันหวัง
อ๋อไม่ใช่
ฮะ
แจ็คสันหวังนี่ก็คือ
แจ็คแฟนฉันค่ะ
ตายกันเลยทีเดียวจะดังจริงเนาะ
แจ็คสันหวังอันนี้อันนี้อันนี้ใหม่เหรอหรือไงวะ
แต่มันดังเกิน ไม่กล่องนี้กล่องเฉย
อ๋อไม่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 มีข้างในเหรอ
กล่อง ครับครับตู้มันตู้มันอยู่ตรงนู้น
มันสำหรับใส่หัวมันละไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้ใส่แหลกใส่อะไรได้กับหัวมันอะไรพี่ใส่รูป
อืม
โอ้ยอิ่มอิ่ม
เอาวอร์มเสียงแล้ววอร์มเสียงแล้วอีแก่อะวอร์มเสียง <coughs> ไหนอ่ะ สักท่อนหนึ่งอีแก่ร้องไงอีแก่
ผมอะล็อกแมนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ชัดถ้อยชัดคำหน่อยเวลาร้องอ่ะ
เดี๋ยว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 อิ่มข้าวอิ่มข้าวอยู่อิ่มข้าวอยู่
ขายไหม
โคกดักไปแล้ว
เออ
นี่แหละแกง
ไอ้ยกางเกงนั้นมันกางเกงยี่ห้ออะไร
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ซื้อนานละ
ก็ไปกล้าเอาแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันไหน
สวยดีเว้ย
ผมไม่แล้วเราพอตอนหลังไม่ไม่ได้คุยกัน
เกงผ้าทหารเปล่า
ไม่ใช่
ไม่กล้าเข้าไป
จานดูยี่ห้อดิเนี่ย เนี่ย อ่านว่าอะไร
เคยเคย พี่ใช่ไหมขิงเออให้ขิงเนี่ย
อ่านว่าอะไร
ซาร่า
เฮ้ยขิงขิงขิงล็อกแมนไอ้ขิง
เออ จำไม่ได้
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่เกงยีนยี่ห้อนี้จานก็มีซาร่า
ขิงไม่รู้จัก เฮ้ยเออ
มันโอเคอยู่
ใส่ดีนะ
เอาแมนหน่อยดิ
ได้ล่ะใส่สบาย
ใส่ดี
ได้นั้นหน่อยหรอก
อืม
วิทวิท
วิ
กับอยู่ในแถวนี้เหรอ
อืม
วันนี้มาร้องอีแก่นะคะ
อ๋ออ๋อเองเองเองเริ่มเริ่มเริ่มสะสมแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เหน็บแนมเหน็บแนม
ฮะ
ไม่รู้จะเหน็บแนมผู้หญิง
เอามาใช้เพราะว่าเสียงมันเสียงมันเป็นเอกลักษณ์
ทั้งประเทศหรือเปล่า
ใช่ใช่
ไม
อีแก
สี่หน่อยนะสี่ล็อกแมน
่มันเป็น วัยวัยเรามันวัยเรามันวัยปูนนี้แล้ว
เสียงมันเป็นเอกลักษณ์
สี่ยา
ก็
ปูนนี้
มันมันก็มันก็ต้องพูด
เป็นอะไรเป็นแหลก
ปูนนี้นี่คือแก่มากเลย
พูด
ก็อยากได้มาจากพี่อีกนั่นแหละ
นะคำว่าปูนนี้อะ
เออนั่นแหละมันก็ต้องพูดถึงเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องที่
อ๋อครับแหลกครับแหลกครับแหลกนะครับแหลก
อ่า
สมกับวัย
อ่า
เห็นด้วย
เออจะไปพูดความรักแบบวัยรุ่น
อ่า
ไอเดียเดีย
เจาะแจ๊ะแบบวัยรุ่นมันวัยรุ่นเขาก็ไม่ฟังไงเพราะว่าโอ๊ยลุงมาทำอะไรเนี่ยเขาจะว่า
ว่าแล้วพี่ก็หลายริ้วเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยอร่อย
เนี่ยริ้วริ้วที่ตา
ปลาหมึกอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ กินเลยค่ะพี่ตอง
อร่อยอร่อย
กินเลยค่ะเอออยู่ๆแล้วก็
แล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไร
อันนี้ปลาปลาแซลมอน
อยู่ๆแล้วก็มีแขกนะคะ วันนี้แขกเข้ามาทำอะไรเนี่ย
น้อง
ปลาแซลมอน
อืมมาดูตั๊กแตนชลดา
เอ้า โอ้โห
วันนี้มาดูตั๊กแตนตัวร้อง
แหมถ้าต้องซีตั๊กแตนชลดา
อ่าเอาสิเอาสิเอาสิกินเลยพี่ต๋องนั่งกินเลยอะ
อืม
นั่งกินเลยนั่งกินดีๆเลยค่ะ
อร่อยอร่อย
มามามาพี่ ข้าวมีนะ
มีไหมมีข้าวไหมจัน
บริสุทธิ์มีมีมี
เริ่มเริ่มเริ่มลดแป้งเริ่มลดแป้ง
อันนี้ มีบริสุทธิ์
เออกินเล่นๆมันเป็น
เพราะเพราะมัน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 ขึ้นมากแล้วตอนนี้
เดี๋ยว รอถามรอ
อาหารกับแก้ม
รอสอด
โอ้พี่ต๋อง
ป๊าบ
วงเลยนี่นะ
ใช่เลยก็ถึงต้องลดลดแป้งแล้วไม่กินข้าว
ถ้าลดแป้งก็ต้องลดยอดข้าวด้วยนะคะ เบียร์เบอร์เงี้ย
เหรอ ด้วยใช่ไหม
เฮ้ยแกไม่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 ไม่ดื่มแล้ว
ค่ะ ไม่กินอยู่แล้วใช่ไหมคะ
พี่ต๋องก็ไม่กินนะ
ไม่ดื่มบุหรี่เลิกแล้ว
นานแล้วนะ
เริ่มเริ่มหมดแล้ว
ดีจังเลยค่ะ เหมือนพี่ยินเลยค่ะ พี่ยินก็เลิกแล้วค่ะ ทั้งเหล้าและบุหรี่
ไอยีนมันเลิกมา
ดู ดูหน้าไอ้ตาจะพูดแล้วแบบได้
เจ็ดแปดครั้งได้
feel ใช่ไหม
เลิกก็คือถ้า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 ไม่ใกล้ตายก็ไม่สำนึกอะค่ะ ก็คือตอนนั้นก็คือมีมีช่วงหนึ่งแล้วก็แบบบอกเลิกไป
ไม่ไม่ไม่พี่พี่
ไอ้ตามันพูดแล้วแบบได้แบบได้อารมณ์ที่หมาย
พี่ยินแกเลิกซื้อกินแล้ว
ใช่เอาเหรอ
ตอนนี้ก็หมักสาโทกินเอง เนี่ย
หมักเองหมักเอง
จริง
ต้มต้มสาโทกินเองอยู่
เออหมักสาโท
ไม่พี่ต๋องก็
แล้วเนี่ย
กินเอง
แกบอกว่าแกเลิกแล้วแกก็ทำไม่ได้ไงนึกออกปะ
อืม
แกทำไม่ได้แล้วแกพูดทำไมอะแล้วแกก็แบบบอกรักตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
สุดท้ายเนี่ย ต้องให้หามโรงพยาบาลก่อนถึงจะ ถึงจะนั่นแหละ
พี่ขอช้อนมา
อืม เสียงไม่ออกไง
อ๋อใช่ไหมเดี๋ยวไม่ออกหรอก อันนี้ก็โดนนะ
น้องน้องเจ๊เหมียวจ้าน้องเจ๊เหมียว
อ๋อเจ๊เหมียวก็โอเคอ่ะ
อ่าหนูน้องเจ๊เหมียว
เข้าพอเข้าเข้าขากันแล้วอะ
หนูรักพี่ก็จริงนะแต่หนูรักเจ๊เหมียวมากกว่าพี่นะ
ใช่ไหม
ใช่ พี่ทำผิดเมื่อไหร่ปุ๊บพี่โดนแน่
ลุมเลยตอนนี้ปกติก็อยู่ที่บ้านก็โดนลุมสองอยู่แล้วเอามาข้างนอกนี่สามแล้ว
อ่า ยอด
เอ้ยเอาวสูตรเด้อลองก่อนเด้อเอาวสูตร
พี่ต๋องหล่อขึ้นเนี่ย
จริงป่ะ
จริงหล่อขึ้น
โอ้โห
พี่อาจจะเหมาะกับลุคนี้ก็ได้นะแบบว่าแบบดูแบบว่า
เหรอ
ธรรมชาติ
อวบเอออวบนิดนึง
อ้วนๆหน่อยๆเห
อ๋อ
เออเออเออมันดูน่ารักนะ
รอ
ดูแบบ cute cute
ตั้งตู้ตั้งตู้
หน้า กอด
cute cute เออน่ากอดอะไรอย่างงี้
อืม
หุ่นหมีหุ่นหมี
พี่อุ่นพี่อุ่นก็แบบคงเส้นคงวา
ใช่ไหมคะคนนี้เขาหล่ออยู่แล้ว
ครับ เหมือนสตาร์ฟไปเลย
รอดอก
หล่อหล่อ
ดอก
ฮะ
ยางรถยนต์รอดอก
โอ้
อืม
ตายแล้วหนูนึกนานมากเลยนะว่าหล่ออะไร
รอดอก
พี่ยินแกลุกนะพี่ยินแกลุก
ลุกอะไรคะ
จะมีลุกลุกลุกกับเทวดา
ลุก
อะไรอ่ะ
ออกแนวไสแนวไสยศาสตร์
นี่พวกเราเล่นตลกกันหรือเปล่า
แนวไสยศาสตร์
ถ้าจะเล่นขนาดนี้ไปเปิดตลกคาฟูไป
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแต่ EP เราก็ฮาดีนะเขาว่าฮานะ
ฮ่าค่ะ
ฮะ
ผีจีนได้ โอ้โห
อ๋อเออ
ถูกใจทั้งครอบครัว
แล้วออกหรือยัง
เอาแล้วครับไป
ออกออกออกยังเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปดูนะ
ครับไอ EP ผีจีนครับของพี่ยิน
ปล่อยไปแล้ว
อืม
ไปเป็นผีอมกอยเป็นผีจีนกัน
อืม
ของเรานี่มาเหนือเพื่อนเลยโอ้ยของคนอื่นนี่เขาเขาปล่อยปุ๊บหนึ่งวันหนึ่งเอ่อหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวใช่ไหม
ของพี่ยิน
อืม
ได้
ของเราโอ้โหสองวันห้าพันวิว เราเหนือกว่า
มาโม้ทำไม
ให้มันรู้ซะบ้าง
มันไม่รู้บ้างไปไหน
เออ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครโธ่
เอ้า
อร่อยพี่อุ่นครับ
มันมันมีไอ้ที่แสนวิวอยู่เหรอ
คอเลสเตอรอลทั้งนั้นเลย
อันหนึงไม่ใช่เหรอ
เนี่ยอร่อย
ใช่ มีมีแสนก็มีค่ะ
อันที่ไปบ้านโต่งอ่ะบ้าน
มีอะไรยังไม่ได้
ใช่
เนี่ยปั๊มอืม
ของ
เอ้ยไหนๆพี่ต๋องมาให้พี่ต๋องพูดให้ช่องจันนี่ที่ช่องพี่ยีน
อืม
ช่องยีนนิยมพี่ต๋องฝากฝากทุกคนอ่า
ที่ช่องนี้นิยมอะฮะ
อ่ายีนนิยมฝากกด subscribe ช่องยีนนิยมหน่อยเอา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 
เอาเอาเอา
แบตหมดแล้ว
ไม่หมด <laughs>
หนูไปโดนนี่มันมันหัก
ไม่ไม่เป็นไร อ่ะเอาเลยเอาฝากช่องยินนิยม
อ่านี่
อืม
ให้เป็นแฟนของพี่ต๋องมาตามกดไล่ให้หน่อยค่ะ
ไล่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 
กดไลค์นะ
ครับฝากช่องพี่ยีนนิยมนะยีนนิยมอ่ะ
ยี
อ่ะฮะ
ยีนนิยมนะครับ
นิยม
อย่าไปกดช่องผิดนะ
อ่ะฮะ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ รับรองสนุกแน่นอน
อ่ะฮะถ้าถ้าไม่หนุกอ่ะ
ฮะ
ได้ได้รู้ชีวิต
กดมาก่อน
กดมาก่อน
ก็เกิดค่อยว่ากัน
ได้รู้ชีวิตพี่ยีนนะฮะได้รู้ชีวิตพี่ยีน
อ่ะฮะ
ครับ
ล้วงลึกเลย
อ่าล้วงลึก
ยีนนิยม
แบบ อ่า เนี่ยเห็นไหมขนาดพี่ตอกมาหนูยังถ่ายเลยเนี่ย อ่าเป็นไงล่ะ
โอเค
คนนี้จะช่วยฝากสักนิดไหมคะ
อืม
ช่องอะไรครับ
จะสมน้ำหน้าเขาสักนิดไหมคะ ยีนนิยมตอนนี้สับยังไม่ถึงพันเลยค่ะ
เอาเหรอ
ชื่อช่องยีนนิยม
เฮ้ย อะไรร่วง
เนี่ย ตอนเนี้ยหนูว่าหลังจากที่เปิดพี่ต๋องเอ่อ
เห็นไหม
พี่อุ่น
กับเอ่อกับพี่อุ่นไปเนี่ยแล้ว
จานอุ่นจานอุ่น
อาจารย์หนูหนูว่าเนี่ย สับมันจะต้องขึ้นเป็นหมื่นแน่เลย
ขอ ขออวยพรให้
ครับ
จ้ะ
โอ้ยครับ
อืม
ช่องยินนิยม
อ่า
มี subscribe เกิน
เกิน
แล้วก็ต่อไปให้มีคนกดไลค์เป็นร้อยล้าน
โอ้โห
วิวไปเลย แค่นี้แหละ
สุดยอด สุดยอดมากๆ คนนี้คุณคุณมาเหนือเมฆ
ก็
อาจารย์วัสุอาจารย์
เลยอ่ะ
ก็
คุณเขาตามคุณไม่ทันเลยอะตอนนี้เขาหกร้อยกว่า
วัสุ
ของคุณไปสองพันกว่าแล้วอ่ะ
ใช่เอ่อผมไม่ทำอะไรหรอกผมทำกับข้าว
โอ้โห
แล้วเราก็ถ่ายนอนคอยเด็กนอนดูทีวี
โอ้
โอ้ถ่าย
พูดสักชื่อช่องตัวเองไม่น่าติดตามเลยอ่ะ
เอ่อฝากช่องพี่ยีนนะครับ ยีนนิยม
อ่า
นะครับ คือต่อไปผมคุยกับพี่ยีนไปแล้วอ่า เราก็จะเอากางเกงยีนมือมือสองในบ้านเรามานั่งขายกัน
อ่ะ
นั่งไลฟ์ขายกันด้วยนะครับยังไงก็อุดหนุนด้วยนะครับ
ใช่
ยีนนิยม
มีกางเกงยีนใหม่กางเกงยีนเก่ากางเกงยีนอะไรอยากได้
เอาอย่างนั้นเลยเหรอหนู
อยากได้อยากได้
กางเกงยีนเป้าขาด
อยากได้กางเกงยีนโปรดิวเซอร์กางเกงยีนนักแต่งเพลงเอาไปใส่ต่อก็ ก็ต่อติดตามกันได้ในช่องยีนนิยมต่อไป
ต้อง
สำหรับผู้นิยมยีนโดย
เออเว้ย
อ๋อซัก
เฉพาะ
เออ
ซักเลยนะครับซักก่อนใส่ซัก
สำหรับผู้นิยมยีนโดยเฉพาะ
สัก
เราจะนั่งขายกันนี่แหละเห็นไหมครับ เพราะเห็นเนาะไอ้ยินเนาะ
อีหลีบ่ดิอีหลีบ่ดิ
นั่งเอานั่งคู่กันนี่นั่งขายนะ
เหรอ
ขายกันไปก็ช่วยช่วยช่วยกัน
โอ้มันสิพ่อค่าเบียร์บ่ล่ะ
ฮะ
มันสิพ่อใดค่าเบียร์บ่ล่ะ
ผมไม่กะว่าจะไม่ไหม้แล้วนะ
โอ้ยก็ ก็คงจะ
เออจัดเลยพี่จัดเลย
พอได้ให้ไอ้ลูกเอาไปซื้อกับข้าวอยู่โรงเรียนอยู่หรอ
กะว่าจะไหม้แล้วนะ
ไม่คือไอ้ยีนนิยมเนี่ยที่ที่ตั้งเป็นชื่อนี้ไม่ใช่อะไร
อ่า
เพราะว่าคำว่านิยมมันก็คือชมชอบ
ใช่
แต่สิ่งไหนที่ผมชอบ
เป็นชื่อดีนะ
อืม
สิ่งไหนที่ผมชอบผมก็ทำอืม
เออ
เออ
มันก็จะเป็นไลฟ์สไตล์
ยีน
โอ้
สไตล์แบบแบบผมอะไรเงี้ย
นิยม พี่ต้องทำแบบนี้เลย
ใช่
พี่ประกาศในเฟซเลย พี่บอกว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ
อืม
ต่อไปเนี้ยโปรดเรียกชื่อผมยีนนิยม ถ้าใครไม่เรียกผมปรับครั้งละหนึ่งร้อยนะครับ
ใช่
เนี่ยรวยเลย
ใช่ไหม
อันนี้หนทางรวยคือแบบช่องชี้ทางรวย
โดน
ใช่
ตอนตอนตอนนั้น
จริง ๆแล้วเราก็ปรับจริง
ตอน
คือ
อันเนี้ยคุณจะเรียกว่าอะไรคะ
ยีนนิยมฮะ
ยินนิยม
อ่า
ยีนนิยม
อ่า เรียกว่าอะไรคะ
ตอนนั้นอะที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกก่อนเรียกก่อนไม่งั้นโดนปรับค่ะ
อาเย็นนิยม
อ่าโอเค
ตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนนั้นที่แกแกบอกว่าช่วยพวกเราเนี่ยช่วยตั้งชื่อช่องให้แกหน่อย
อ่า
โอ้คลิปมีหลายชื่อนะไอ้ไอ้นึงจำได้ไหมยีนโครโมโซมอ่ะยีนโครโมโซมแล้วก็จริงพี่ต๋องผมตั้งให้แกยีนโครโมโซม แต่ว่าเขาค้านกัน แล้วคราวนี้มันมีอันนึงยีนรักยม
เออ
อันนี้ ยีนรักยมก็มีตั้งตั้งให้พี่ยีน
สาเหตุสาเหตุอีกอีกอีกหนึ่งเหตุผลนะ
อ่าฮะ
อีกหนึ่งเหตุผลคืออ่าอยู่ในในในวงการในแวดวงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเขาเรียกแต่อาจารย์ยีน
อืม
อาจารย์ยีน
อ่า
แล้วทำไม
แล้วผมอ่ะนิสัยใจคอการใช้ชีวิตผมอ่ะคำว่าอาจารย์นำหน้า ผมใช้ชีวิตลำบาก
โอ้
อ้าวเหรอ
แล้วเวลาผมจะทำ
ไม่ดีไม่ร้าย
ทำใช่
นะ นี่แหละคือ
ไม่ได้
ไม่พี่พูดเหมือนที่พี่พูดกับหนูดิ
ของมัน
ตอนพี่พูดพี่ใช้คำพูดกับหนูพี่พูดว่าไงพี่บอกว่า
นี่เวลา เวลาผมจะทำ
แตนแตนพี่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 ไม่ใช้ชื่ออาจารย์นำหน้าได้ไหมพี่พี่ขอเรียกพี่ได้ไหมเพราะว่าอะไร
อืม ใช่ เวลาทำเฮี้ยมันทำยาก
โอ้โห
ไม่ไม่ช่องช่องแกเนี่ยจริง ๆ แล้ว
คำว่าอาจารย์มันครอบไง
อาจารย์มันครอบหัวไว้
มันครอบแล้วเรารู้สึกอึดอัดอึดอัดหมายความ
เออ
อ่า
ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ไปทำทำไอ้ไอ้เลวร้ายอะไรหรอก เพียงแต่ว่าบางทีการพูดการจาการเล่นหัวอะไรพวกเนี้ยมันมันจะดู
อืม เออเราอยากชิวๆกว่านั้นอ่าเราเออเป็นคน friendly
ใช่อยากสบายสบายไม่อยากเป็น ก็ก็ขอบคุณสำหรับแบบ
ช่อง
ถ้าพูดพี่ยีนอย่างเงี้ย
จากวงการที่เขาโอ้โห ผมจะ
พี่ยีนสามารถไปที่ฉิมพีได้
โอ้ย
ได้
โรงแรมใช่ป่ะ
ชีพีมันเป็นม่านรูด
เออ อย่างนี้ค่อย
ช่อง
เคยไปส่ง
ช่องช่องยินนิยมความจริงมันช่องยินนิยมมันเหลือสามพยางค์นี่พี่ความจริงชื่อช่องแกมีสี่พยางค์
อ่า
แต่
อ่า
ว่า
เนี่ยครับ
โดนตัดออกข้างหลัง เพราะว่าไม่น่าจะผ่าน
เอาเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
เซ็นเซอร์
พอพอเดาได้แล้วยิน
ยิน
ยีนนิยม
ยินนิยมหญิง
โอ้
อะไรนะ อะไรนะ
ยยีนนิยมหญิง
ยินนิยมหญิง
ว้าย
ก็ยังก็ยังโอเคนะ
ชื่อช่องชื่อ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 ช่องเดิมนะแล้วก็เลยสกรีน
อ่า
อ๋อ
คำว่าหญิงออกไป
นี่เขาตัดออกให้นะนี่
เนี่ย
ไม่งั้นผมต้องแต่งตัวเป็นหญิงอีกยุ่งอีกเลย
ยินนิยมหญิง
เอา
เพลง
เออ